สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ได้มีโอกาสไปซื้อทุเรียนค่ะ มีเทคนิคในการปอกทุเรียนแบบง่ายๆนะคะ ระดับมืออาชีพค่ะ ใช้เวลารวดเร็วค่ะ เวลาลูกค้าลุมเยอะๆนะคะพ่อค้าก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ ไปดูเทคนิคในการปอกทุเรียนแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ พอเราได้ทุเรียนมานะคะ เราก็จะมาสังเกตตรงร่องทุเรียนค่ะ ก็จะมีร่องอยู่นะคะ เราก็กรีดตามร่องเลยค่ะ ใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ จะได้ทำง่ายๆ แล้วก็สวมถุงมือป้องกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมากรีดตรงร่องทุเรียนก่อน พอได้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาเฉือนตรงเนื้อขาวๆออกค่ะ กรีดลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็แหวกออกแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ทุเรียนพูสวยๆแบบนี้ค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ อีกรอบนะคะ แล้วก็จะเฉือนเนื้อตรงสีขาวๆออกค่ะ ใช้มีดที่คมกรีดลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องกรีดแรงค่ะ เดี๋ยวจะโดนเนื้อทุเรียนของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทุเรียนพูสวยๆไม่ช้ำไม่เละแบบนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีการปอกทุเรียนแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ต้องใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทุเรียนพูสวยๆแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ